สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง การ Activate iPhone4 นะครับ ที่ติด iCloud ติด Apple ID เครื่อง จะเข้าไปใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย เปิดโปรแกรม Java ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปิดเครื่อง โอเคครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับ เข้า DFU Mode โดยการกด ปุ่ม Power 3 วิ ปุ่ม Home 10 วิพร้อมกัน แล้วปล่อยปุ่ม Power 15 วิ ดูที่โปรแกรมนะครับ ตอนนี้มันจะบูตรอมเข้าไปดึงข้อมูลจาก iPhone มา ทำได้เฉพาะ iPhone4 ธรรมดานะครับ โอเค เราจะเห็น login จะเป็น user จะเป็น root นะครับ password จะเป็น alpine นะครับ เราก็เปิด ใช้โปรแกรม WinSCP นะครับ ปึ๊บ localhost เราใส่เป็น 127.0.0.1 พอร์ตจะเป็น 20 พอร์ตจะเป็น 2022 นะครับ username ก็เป็น root สังเกตที่ตัวเครื่อง iPhone จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขึ้นอย่างนี้ไว้ เป็น root password จะเป็น alpine เราก็กด login เข้าไป กด yes โอเค มาต่อตรงนี้จะเข้าไป กดตรงนี้นะครับ คำสั่งจะไปมอน ให้ตัวเครื่อง มอนไฟล์ไว้ครับ โอเคครับ ใส่ password นะครับ mount.sh นี้นะครับ แล้วก็กด execute ปึ๊บ มันจะ mounting มาตรงนี้นะครับ mnt 1 mnt 2โอเค เราปิดไปครับ เสร็จแล้วเราไปที่ root มาที่ mnt 1ไปที่ application เลื่อนลงมาหา setup.app เราคลิกขวาครับ กด delete เลยครับ โอเค เรากลับไป root อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ไอไฟล์ตัวนี้จะทำให้ เราซิงก์กับไอตูนได้นะครับ โอเค เราลาก MNT 1 กับ MNT 2 Copy มาวาง โอเค Copy นี่ก็ yes to all ครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ใช้ terminal มันนะครับ พิมพ์คำว่า halt นะครับผมเป็นการสั่งให้เครื่องหยุด ปิดระบบครับ ปึ๊บ โอเคครับ Network Error แล้ว กดโอเค แล้วเราก็ปิดนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็น ตัวเครื่อง ตัวเครื่องจะขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นให้ต่อ iTunes นะครับ เราต้องเตะออกจาก Recovery Mode โดยการใช้ Tiny Umbrella Tiny Umbrella หรือไม่ก็ Tiny Umbrella ตรงนี้นะครับเรามาดูว่านี่ตัวนี้เครื่องที่ Recovery Drive David แล้วกด Exit Recovery ปึ๊บตัวเครื่องจะออก นี่ก็รอให้เครื่องบูตจะใช้งานได้ปกติทุกอย่างยกเว้นโทรเข้าโทรออก โอเคครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ คือจะเข้าไปใช้งานได้แล้ว กดเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวลองต่อเสียบเข้า iTunes ดู โอเค ไม่ติด iCloud นะครับ ไม่ติด ID แล้ว โอเคครับนี่ก็จะได้อย่างนี้ ยังไงก็วิดีโอแรกครับ ลองทำเล่นๆ สวัสดีครับ